น่ะ อุ้ย กัดกัดเหรอ กัด <laughs> ทีทีไปนู่นกัดเลยโดนเลยครับ อือหือ เด็กแว้น ว่าแล้วเด็กแว้นทั้ง เด็กแว้นขอบบ่อ ดูครับ อืม ปลาอะไรอะ กัดเฉยเลยผมไม่มีวี่แววเลย นั่น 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 อุ้ยไม่โดน โอ้โห กัดโคตรระแวงเลยอะไรวะ ต้องออกจากป่ามานะครับถึงจะกัด โดน โดนจนได้ สองสามรอบ อะไรอ่ะอย่าบอกนะปลาช่อนอ่ะ ปลาช่อนก็ใหญ่สิครับ โอ้โห โคตรปลาช่อนนะครับงานนี้ ดูท่านผู้ชม โอ้โหจะมืดแล้วนะครับ นี่ครับ มาเริ่มเลยครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับดูครับ ดูนะครับนี่ครับ โอ้โหโลเกินแน่นอนครับตัวนี้ ฮะ ดูครับผม ที่ไอ้นี่ผมคือผมให้เปรียบเทียบ กับรอกเฉยๆนะครับว่าทุกคนคงรู้แล้วรอกตกปลามันใหญ่ประมาณไหนนะครับ <laughs> มันดูดิ นี่ครับดูความยาว โอ้โห เบิ่มเลยครับผมนึกว่าชะโดแว้นนะครับนี่มันกัดอยู่ผักใหญ่ ครับผม